นี่บรรยากาศที่พักในยามเช้า กาแฟยามเช้าด้วยกันครับ ผมออกจากที่พักยามเช้านะครับวันนี้8 โมงเช้า คราวนี้มุ่งหน้าไป ภูเรือ อาจจะนอนภูเรือหรืออาจจะเลยไป เพราะว่าระยะทั้งหมดมันเหลืออีก80 กว่าโลถึงวังสะพุง นี่ที่พักของผมนี่ อยู่ติดกับภูเขาอย่างนี้เลย ถนนกำลังทำเลย ขี่ยากอยู่ บางจังหวะไอ้ถนนที่ เป็นทางแอสฟัลต์เนี่ย มันก็แคบ ก็ต้องหลบไปขี่ตรงที่มันเป็นทรายเป็นกรวดข้างๆซึ่งพอขี่ทรายกรวดข้างๆนี่มันเหนื่อย นี่ก็ต้องขี่พื้นแข็งๆนี่แหละ หวังว่าคงจะไม่ไกลนะ เริ่มหิวข้าวแล้ว กาแฟคุกกี้เมื่อเช้าหมดฤทธิ์แล้ว น่าจะตกข้างทางนะ ผมผ่านมาตรงนี้มาเจอนี่ครับ วัดป่าลาดหินอินแปง เหมือนเป็นภูเขาหินน่ะ เนี่ยแล้วมีน้ำไหลออกมาจากภูเขา เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันเป็นน้ำอ่ะ แล้วไม่รู้ว่าตัววัดอ่ะ มัน ถูกสร้างแบบไหนไว้นะครับ แต่รอบแถวๆเนี้ยภูเขามันเป็นหินหมดเลยอ่ะ นี่ถ้าเมื่อวานเดินทางมาถึงนี่อาจจะขอกางเต็นท์นอนนะ แต่เผอิญมันนี่เพิ่งออกจากที่พักได้ประมาณสัก10 โลเท่านั้นเอง ก็อย่างนั้นไปข้างหน้าดีกว่า ภูเรือเนี่ยนอกจากจะเป็น ดินแดนที่มี สถานที่ท่องเที่ยว ที่อยู่บนภูเรือแล้วนะครับผมเคยมาเที่ยวหลายรอบแล้ว เดี๋ยวถ้าหารูปได้เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะครับ ว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง นอกจากเป็นดินแดนในการท่องเที่ยวแล้วภูเรือเนี่ย ยังประกอบด้วยแก้วมังกร ผมว่าเป็นแหล่งผลิตใหญ่และเป็นที่เลื่องชื่อมากเลยว่าภูเรือต้องเป็นแก้วมังกรภูเรือ ข้างๆทางก็จะมีแก้วมังกรขายจำนวนมากเลยนอกจากนั้นก็ยังมีพวกไม้ดอกไม้ประดับ ที่อยู่ข้างๆทางนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยอยากจะซื้อกลับไปปลูกที่บ้านหรืออยากจะซื้อแก้วมังกรไปกินเนี่ย ก็มีให้หลายรูปแบบหลายราคานะครับ ผมขี่มาเลยอำเภอภูเรือมาได้สัก20 โลไม่ถึงเลยมั้ง ผมมาเจอจุดพักรถ หมวดการทางภูเรือครับ เขาให้กางเต็นท์นอนได้ ก็คืนนี้ก็กางเต็นท์นอนที่นี่แล้วกัน นะครับผมเพิ่งถึงบ่าย 3เนี่ย ขี้เกียจไปหาข้างนอกแล้ว เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขากลับแล้วเดี๋ยวเขาค่อยกางเต็นท์ครับ นี่จักรยานผมจอดอยู่นี่
6 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวเข้านอนวันนี้มื้อเย็นของผมเนี่ยเป็น แก้วมังกร โล10 บาทมีจริงนะครับแก้วมังกรโล10 บาทแถวนี้ เพราะว่าเป็นดินแดนแห่งแก้วมังกรจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายรูปให้ดูนะครับแต่วันนี้ค่ำแล้วขอเข้าที่นอนก่อนยุงมันเยอะ วันนี้ หมดค่าใช้จ่ายไป230 บาท นะครับ โอเคสำหรับวันนี้พักผ่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายครับ